จริงๆแล้ว ฉันเป็นประธานบริษัทค่ะ คนที่มารับคือคนขับรถค่ะ คนขับรถนะคะเมื่อกี้เห็นเงาเงาชื่อเต็มๆคือนามกระเดื่องเรืองรองของปัตตภีมณีไพศาล จริงๆแล้วฉันต้องกลับไปดูตระกูลมณีไพศาล react ตัวอย่างซีรีส์ Remain the Series สิ่งที่เหลืออยู่ ซึ่งเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ของน้อง andalookkaew นะ และท่านเพื่อนพร้อมกันแล้วเราไปดูตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะ โอ้ เปิดมาด้วยซีนแบบ crime scene นะคะ ถูกทำร้ายหนึ่ง
คุณ
โอ้โหหนักมาก
คุณ คุณ ยังไม่ตายใช่ไหมคะนายหญิง
และกำอะไรไม่รู้แน่นเลย
เปรี้ยวทศแก้วรถมา ต้องรีบไปโรงพยาบาล เร็ว คุณ คุณ
ที่ไหนเอ่ย มีภูเขาด้วย เฮ้ยชอบบรรยากาศใหม่ๆนะ
ไปยูริครับ
จากเรื่องแรกนะ อันนี้คือแบบ อยู่ต่างจังหวัดเลย
เป็นไงบ้างทศ
โอเคเลยครับนายหญิง
คืออะไรอ่ะทุกคน
พี่หญิงคะ พี่หญิง มีอะไรเปรี้ยว
ทางโรงพยาบาลโทรมาค่ะ ว่าผู้หญิงคนนั้นฟื้นแล้ว แต่
สวนหรือเหมืองหรืออะไร
แต่อะไร
นี่ไง นางเอกของเรา
คุณพักที่นี่ไปก่อนละกัน จนกว่าความทรงจำของคุณจะกลับมา
ฟื้นมาสวยเลย
หรือไม่ก็ จนกว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้
แล้วไหนรอยแผลล่ะลูก หายแล้วเหรอ ที่หัว
แล้วก็ ห้ามออกไปที่เหมืองพลอยเป็นอันขาด
อ๋อเหมืองจริงๆด้วย เหมืองพลอย
ถ้าเป็นไปได้ อย่าออกจากบ้านถ้าฉันไม่อนุญาต ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของคุณ
ฟังดูแล้ว เหมือนถูกกักขังบริเวณเลยนะคะ
ถ้าคุณไม่อยากอยู่ที่นี่ไปตลอด
ดุดุดุ เสียงเข้ม
คุณก็จำให้ได้สิ
เหมือนคุณจะบอกว่า ฉันเป็นภาระ
อย่า ตีกันเลยเหรอ
ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น แต่ก็ห้ามความคิดคุณไม่ได้เหมือนกัน
งั้นก็ ให้ฉันทำอะไรสักอย่างสิคะ เหมือนที่ลูกจ้างคนอื่นเขาทำกัน
งั้นคุณก็หาอะไรในบ้านทำไปก่อน จะได้ไม่เบื่อ
ค่ะ นายหญิง
รู้เลยว่าเรียกนายหญิง
คุณห้ามเรียกฉันว่านายหญิง
เออ
คุณไม่ใช่ลูกจ้างฉัน
แล้วคุณจะให้ฉันเรียกคุณว่าอะไร ในเมื่อทุกคนที่นี่ก็เรียกคุณว่านายหญิงกันทั้งนั้น
งั้นต่อจากนี้
เออ ให้เรียกอะไร
คุณเรียกฉันว่า พี่เต ส่วนฉันจะเรียกคุณว่า นาม
คุณรู้จักชื่อฉัน
นามใส่กำไลนี้ไว้ในวันเกิดเหตุ
อะไรเอ่ย
ด้านหลังมันสลักชื่อไว้อยู่
อ๋อ
ตำรวจได้เบาะแสอะไรเกี่ยวกับพี่นามเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
จำไม่ได้เลย
เนมใจเย็นก่อนนะ
น่าจะหลับไปนาน
ตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังเร่งมือกันอยู่
พี่พาจะให้เนมใจเย็นได้ไงอะคะ
ว้ายคู่นี้ก็มา
เรื่องนี้มันก็ผ่านมาหลายวันมากแล้วนะคะ
น่ารักมากว้าย
ตอนนี้ พี่นามอยู่ที่ไหนเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้อะ
พี่เชื่อนะ ว่านามมันไม่เป็นอะไรหรอก แล้วเราก็ต้องได้เจอนามเร็วๆนี้แน่ เนม เชื่อใจพี่นะ นามเองมันก็เป็นเพื่อนพี่
เท่มากโตขึ้น
พี่ไม่มีทางปล่อยคดีนี้แน่
เป็นบทที่โตขึ้นแล้วจากเรื่องก่อนนะ เออ เหมืองพลอยที่ไหนเอ่ย กาญจนบุรีหรือเปล่า
โอ๊ย นามไม่ชอบเลย
<laughs>
ที่ต้องมาเห็นพี่เตเจ็บตัวแบบนี้
แค่นี้เอง พี่ไม่ได้เป็นอะไรมากสักหน่อย
อยากให้เขาเรียกพี่บ้าง เรื่องนี้เข้าใจไหม
แต่พี่ทนไม่ไหวจริงๆ ถ้ามีใครมารังแกคนที่พี่รัก
เออ เอาดิ
แต่ถ้าพี่เตเป็นมากกว่านี้ นามเองก็ทนไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
เออ
ทำไมล่ะ น้ำไม่อยากทำแผลพี่แล้วหรอ
นามซีเรียสอยู่นะ
เรื่องนี้แล้วเรียกเขาพี่ เรื่องนี้อยากให้เขาเรียกพี่ เลิศนะ พอเขาฟื้นมาปั๊บ เรียกเราว่าพี่แล้วกัน <laughs> เรียกเราว่าพี่เตแล้วกัน เฮ้ย อยากเป็นไอ้เต้า อยากเป็นไอ้พี่ เฮ้ย อยากให้เขาเป็นน้องอย่างเงี้ย ก็ได้นะ เฮ้ยพ่อเบอร์อย่าไปใกล้เกินสาววายมันจะอยู่กันยังไงล่ะ อ้า นั่น ลงอ่างเลยเหรอ อ้า เออ เออ แกแกแกกล้องแกใกล้มาก แกแกให้ฉันหมดฉันลงอ่างไปด้วยเลยตอนนี้ แกดีงาม สวยงาม
น้ำ
และภาพก็ตัดไปนะคะ
พี่ขออะไรนามอย่างหนึ่งได้ไหม
หลายอย่างเลยก็ได้
พี่อยากให้นามใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กับพี่ไปตลอด
แต่งงานเลยปะล่ะ นาวครับแต่งงานได้เลยนะคะพรุ่งนี้
ค่ะ นามจะอยู่กับพี่เตที่นี่
แต่งค่ะ
เพราะพี่เตคือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในชีวิตของนาม
เฮ้ย
แสงแดดในยามเช้า
ลมสดใสว่ะอีอ่ะ
ไม่มีความหมายกลิ่นกาแฟและบรรยากาศดีๆทดแทนเธอไม่เคยเปลี่ยน
นี่แหละนี่แหละคือบั้นปลายชีวิตนี่คือเส้นทางที่ต้องการนี่แหละ
เงียบเหงา
สาววายก็ต้องการแค่นี้และสองตายายก็ครองรักกันอย่างอบอุ่นที่บ้านหลังเล็กๆริมคลอง
ฉันก็ไม่เคย
น้องแพรวานี่สวยมากน้องตั้งแต่เรื่องพี่วาคะนี่นี่หืมเท่มาก
อยู่ ใจฉัน
น้องนุ่นรับบทเป็นเพิร์ธนะคะมึงแล้วเขาโตขึ้นตัวละครมีการโตขึ้นนะแบบพลิกบทบาทเออเปลี่ยนบทบาทเลยจังหวะเมื่อกี้แบบนี่ชอบชอบที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องราวอ่ะเปลี่ยนบทเปลี่ยนแบบ location ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยน้องเปรี้ยวนะคะนี่แต่ makeup สวยเนาะแต่กล้องชัดมาก โฟร์ เค ไปเลย
พี่ขอโทษ
นั่น <laughs> ก็ตัดมาอีกทีได้กันแล้ว
พี่เพิร์ธไม่ต้องขอโทษ เราต่างคนก็ต่างรู้ดีเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น
เออ
เนมต้องขอบคุณพี่เพิร์ธมากกว่า
เฮ้ย
ที่ช่วยเนมไว้
ถ้าพี่หักห้ามใจตัวเองได้ เรื่องเมื่อคืนคงไม่เกิดขึ้น
เออ
พอได้แล้วพี่เพิร์ธไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
อย่าร้อง
แต่พี่รู้สึกผิดอะเนมจะให้พี่รับผิดชอบยังไงก็ได้
เอออย่าตามสเต็ปเลยได้กันแล้วร้องไห้แล้วหันหลัง
ถ้าพี่เพิร์ธอยากรับผิดชอบ
เออ
พี่เพิร์ธช่วยลืมเรื่องทั้งหมดไปได้ไหมคะ ลืมมันไป แล้วทำกับเนมเหมือนเป็นน้องสาวเหมือนเดิม
มันจะเหมือนได้ไงล่ะลูกมันไม่เหมือนมันได้กันไปแล้วมันไม่ใช่น้องมันไม่เหมือนเดิมหรอกเออ
ได้ไหมคะ
น้ำ น้ำต้องไปจริงๆแล้วใช่ไหม
อ้าว ไหนว่าจะอยู่ด้วยกันไง
ค่ะ ความทรงจำของน้ำกลับมาแล้วใช่ไหม
เอ้า ก็คือว่าจำได้แล้วว่าเป็นใครมาจากไหนก็เลยจะกลับบ้านเงี้ยเหรอ แล้วเรื่องของเราล่ะ
พี่จะไม่ถามว่าเพราะอะไรน้ำถึงต้องไป พี่รู้ว่าน้ำมีเหตุผลของน้ำ น้ำไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่ต้องขอโทษ ทุกๆคำสัญญา ที่น้ำเคยให้พี่ไว้ พี่ขอคืนให้นะ
อย่าดิ อย่ามาปวดตับตอนสุดท้าย
ทำหน้าที่ของตัวเอง กลับไปในที่ที่ควรอยู่
เออไม่ได้ถามด้วย คือไปเลย ปล่อยไปเลย ไปส่งดิ ส่งไม่ไหวร้องไห้ก่อน โอ้ ไปส่งหน่อยนึงดิ เอาคุณหลอกสาววายอ่ะ คุณบอกว่าจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเมื่อกี้อ่ะ แล้วคุณก็ไป อย่าไป อ้าว ใครอีกอ่ะ โอ้แฟนมารับหรอหรืออะไรอู้ไม่ได้หรอกนะ รีเมนสิ่งที่เหลืออยู่ coming soon ไม่อยากให้จบแบบนี้หรอกนะ ไม่อยากให้จบแบบนี้เลยคุณแม่แต่เชื่อเถอะว่าเรื่องราวมันคงไม่จบแบบปวดตับหรอก เขาต้องมีอะไรหลังจากนั้น พี่เตจะต้องไปทวงหัวใจของเขาคืน เขาจะไม่ยอมแพ้เขาดูนะ เมื่อกี้คนที่มารับอาจจะเป็นแบบเดานะเดา แบบว่าคู่มั่นหรือเปล่า หรือแบบว่าเอ้ยแบบตอนแรกยังจำไม่ได้ แต่พอจำได้แล้วปั๊บ อ้าวมีคู่มั่นอะไรเงี้ย ตามพล็อตละครไทยนึกออกไหมเฮ้ยมีคู่มั่นอยู่ต้องกลับไปแต่งงานอะไรหรือเปล่า แล้วเขามารอรับหรือเปล่า หรือว่ามีคนมารับนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องกลับไปดูแลธุรกิจจริงๆแล้วดิฉันเป็นประธานบริษัท มันออกได้หลายแบบนึกออกไหม อันนี้เราดู <laughs> ละครคุณธรรมมากเกินไป ว่าจริงๆแล้ว ฉันเป็นประธานบริษัทค่ะ คนที่มารับคือคนขับรถค่ะ คนขับรถนะคะเมื่อกี้เห็นเงาเงาผมสั้นคือคนขับรถ นะคะ และจริงๆคือนามเนี่ยคือประธานบริษัท ชื่อเต็มๆคือนามกระเดื่องเรืองรองนะคะของปัตภีมณีไพศาล อันนี้คือชื่อของประธานบริษัทเลย คือแบบจริงๆแล้วฉันต้องกลับไปดูตระกูลมณีไพศาล อย่างนั้น แล้วทีนี้พี่เต๊กเลยว่าฉันจะไม่ถามจะไม่อะไรทั้งนั้น ฉันรู้ว่าฉันเป็นแค่เจ้าของเหมืองพลอย แต่คุณคือเจ้าของธุรกิจพลอยโลก ค้าพลอยต่างประเทศอะไรเงี้ย คือมันมันเป็นไปได้ เราต่างกันคนละชั้น อ่าอาจจะเป็นอย่างนั้น ก็ได้ เป็นการคาดเดานะคะ ตอนนี้ซีรีส์จะฉายเมื่อไหร่ เรามาดูก่อน รายละเอียดนะคะ ซีรีส์เนี่ย อ้าว ไม่บอก อ้าว อ้าว ก็ยังไม่บอกนะคะ ฉายวันไหน ฉาย วันไหน ไม่รู้ อ่ะ ยังไม่รู้ คือเขาบอกว่าขออุบไว้ก่อนได้ไหมล่ะ เออ teaser เพิ่งปล่อยวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ย แล้ววันนี้ ยี่สิบสี่ คือมึงใจเย็นก่อน อีฟ ไอ้ อันนี้คือเขาไม่ได้บอกเราแต่เราได้ยินนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้รอดูกันเลยนะทุกคน อันเนี้ยมีหนังสือนะบล็อกเข้าไปมีไหม นี่ไง รู้ว่าสักวันต้องแยกจากแต่หัวใจไม่อาจหักห้ามได้ แม้สถานะความเป็นจริงจะคอยย้ำเตือนให้รู้ตัวอยู่เสมอ แต่หัวใจที่ถลำลึกไปแล้วกลับไม่อาจตัดเธอไปจากใจ เรื่องนี้เหมือนเริ่มต้นจากความรักแล้วจบลงที่การแยกจากกันนะทุกคน แต่สุดท้ายเขาจะไปทวงคืนหัวใจของเขาไหมอันนี้เราต้องไปรอลุ้นกัน ซึ่งซีรีส์ยังไม่รู้ฉายวันไหน เดี๋ยวเขาบอกอีกที เดี๋ยวอีมาอัปเดตนะเพื่อนนะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะไปอ่านเรื่องราวก่อนเนี่ย ไปอ่านเลยนะที่แอปเม็บนะ ใครรอซีรีส์เรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ใครอยู่ทีมพี่เต ใครอยู่ทีมนาม มาคอมเมนต์เลย และเดี๋ยวอีฟมาอ่านเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ เพื่อที่ถ้ามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้มาเจอกันก่อนใครเลยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะเพื่อน บาย